ดอกเดียวตาย
อันนี้เราก็จะสวัสดีครับเรื่องเกม ไม่ใช่เกมครับวันนี้เราจะมาสร้างใครกันใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ครับ
อ่ะ
เราก็จะมี อะไรเขียนให้ครับ ยังครับ
ทำอะไรอยู่หรอ
บอกเลยว่าตีไปสองตัวจับถุงเท้าให้สองตัว
ก็จะมีคำนี้ให้ตอนเริ่มคลิปนะครับ
ทำอะไรอยู่ อะ
นี่ครับคำนี้คำว่า คออัวยอ
เต็มปาก
ใช่ 6%
อันนี้ก็เราจะวาดรูปนะครับ
กุ้งกี่เปอร์เซ็นต์
ชื่อแคนอะไรอ่ะ
ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวชื่อใครชื่อว่า เดี๋ยวบอกชื่อใครให้ครับ สมหมาย
ตอนนี้คือ24
พิมพ์ชื่อแคนมาหน่อยดิ
ชื่อใครชื่อว่าสมหมายไหม แคสมหมาย
ชื่อแคนเหรอ
มาชื่อแคสมหมาย
ชื่อแคนอะไรดี
แคสมหมาย
ชื่อแคนอะไรดีวะ ส่งชื่อมา
แคสมหมาย
ส่งชื่อมาดิ
ชื่อว่าแคน
แคสมหมายไหม
หน้าจอสว่าง
อ้าวทำไมเราโหลดฟีฟ่าเสร็จแล้วอ่ะ เร็วจวง
ขอโทษนะครับเมื่อกี้คือ โอ้โอ
ว่าเราลงกันนะ
นี่
ว่าเรากันนะ
ถ้าใครเห็นผมกำลังทำอะไรอยู่ มันไม่อัดด้วย ปิด
ละครจบแล้วว่ะ
ที่ผมตัวเลยเดินผ่าน
นี่ แล้วครับ
เดินไปนะเดินไปตรงไหนก็เจอ
ตั้งรถไฟฟ้าเสร็จยัง
อ๋ออ๋อ
ตั้งรถไฟฟ้าเสร็จยัง พ่อมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
ร้อยร้อยร้อยกว่า
มาเล่นฟีฟ่าสามกันปะ
ปาร์ตี้อะ
ไอ้ฟิล์มหยุด หยุด หยุด
มาฟีฟ่าสาม
แถม
หยุด
มาฟีฟ่าสามกัน
แป๊บหนึ่ง
ไอ้ฟิล์ม
แล้วเกมละครจบแล้ว
น่ะมีคนว่า
มีเพื่อน
ฟิลเนี่ย
คิดซะว่าเราแถม
มีคนว่าชื่อว่าฟิลเนี่ยก่อนออกเขาเพราะคิดว่ากากหมาเนี่ยอยากให้รู้นะ
จาก
มันมากูเตะแล้วเลย
เฮ้ยเจมส์จะตีบอสป่ะเจมส์
เซ มาเตะอะ รู้จักไหม
หนึ่ง
โอ้
รู้จักสาวมา
โห ไดซีเต็มต้องลงไดดีแทน ไม่งั้นเราโหลดเกมไม่ได้
นี่ดูเขียนดิเธอดูแล้วคำดูดิคือว่าออกไป
ตาม 4 กิกเลยหรือ
ฟิวมันสร้างเองออกไปฟิว
ฟิวออกไปฟิว
มันคิดออกไปฟิว
เอาเลย
ไม่รู้มัน
เอาก็เร็วเลย วัน
ได้ เรื่องไปยืนดูเนี่ย
จะ ขึ้นไปวะลงมา
แม่งไม่จบเลยวะ แม่งไม่จบเลยวะ
ทำไมลงฟีฟ่าไม่ได้อะ
กา
เออ